ภะวะโต สาวะกะสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
พาไปนั่งสมาธิ ตรงนี้ก็ได้ในห้องก็ได้ หลังจาก
ทุนไปนั่งที่ศาลาไหม ทุนอยากรู้ไหมว่าเราชอบใครอะในศูนย์ผอเราอะ
อยากรู้สิว่าใคร
มาหูมาใกล้ๆเราชอบ ปาเราไปกันดีกว่า
สวัสดีค่ะ นี่พวกเธอมาสวัสดีพวกเราทำไมเนี่ย
อืมใช่ใช่
ก็มีนาคิดว่าพวกเธอเป็นนักท่องเที่ยวไง
มีนาทำไมไม่ดูดีๆก่อนล่ะ
ขอโทษฉันคิดว่าเป็นนักท่องเที่ยว
ที่รู้อะแต่ที่รู้ดิ
เขาไปเอาอีกอันหนึงไป ไม่รู้ว่าไผ่เขาจะขึ้นมาได้เปล่า
ทำงานอ่ะ อุ้ยอุ้ยว่ะ จริงๆเอาไว้อีกนานนึงค่ะก็เดี๋ยวจะจบแล้วเนี่ย
โอ้ย
มันสวยลูก
เออขอลา
มันสวยนะเด็ก
เทียบลาค่ะเทียบลา
นึกว่าเราว่าแม่ ช่วยด้วย ไม่เหมือน
ๆได้ยังลูก
ยาคาดันใส่ค่ะ
ทำไงอ่ะ
มาดิเอากาวมาเอากาวมา
ลูกสีอะไร สีนี้เหรอ
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ ทำเป็น
สี่เหลี่ยมไง
สี่เหลี่ยมแบบนะไม่ได้ สี่เหลี่ยมแบบอะไรดิ น่าน่าน่า
สี่เหลี่ยมทำอะไรก็ได้แล้วแต่ลูกอ่ะไอ้เขาคู่กันอ่ะ
หนึ่งสอง
ทำใกล้ๆหน่อย
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดอันค่ะ เพลงเดิมไม่ได้เหรอคะ
ลูกก็ต้องไปคุยกับลูกเอง
แล้วหนูคุยกันแล้ว เมื่อกี้บอกว่าเอาไหมเอาไหม ใช่ไหมเออครูเขาบอกว่าถ้าเราซ้อน ทำไมเราไม่ทอผ้าเองวะ พี่ทอผ้าไหม
ทำไข่เจียวให้ ก็เลยไปซื้อหมูมาซะ เราฝากแกเราเข้าเลย
วันนี้ผม
ร้อยหน่อยร้อยหน่อย นะร่างกายจะได้แข็งแรง ค่ะ ค่ะ น้ำหายแล้ว เผ็ดนิดหน่อย
พวกเจ็บตายช้าแบบอุ้ยว่านกระสือ ฮะ ว่านกระสือ ใช่แต่ว่าพี่เขาสวยคุณหนู
มา
นั่นไง
เนี่ยพี่ไผ่อ่ะพี่ไผ่ก็ต้อง
เดินออกกำลังกายมาเนาะ
เหม็นก็เหม็น
นนนายคิดว่ามิวเป็นไงบ้างมิวน่ารักไหม
ก็น่ารักดี
พวกเธอใกล้เวลากลับบ้านแล้ว งั้นเราไปเก็บของก่อนไหม
ปะไปเอาของกัน
สถานะที่ไม่ชัดเจนนั่นแหละชัดเจน
คุณช่วยไปส่งเราหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้สิไปตอนไหน
ไปตอนนี้เลยได้ไหม
ได้ ไปพร้อมยัง
เสียดายอ่ะมิ้วกับปีใหม่กลับก่อนไม่งั้นโดนตบแน่
ตบเหรอ ลงมานี่เลย
จะแม่เหรอที่พวกเราพูดตอนนั้นอ่ะ
อยากเจอดีเหรอ
นะพวกเธอจะทำอะไรกันอ่ะ
ก็ตบสั่งสอนมาลีไง
ไปทำร้ายมารีได้แล้ว นี่เข้าข้างกันอีกแล้วเหรอ
ทำตัวเหมือนชอบมาลีเลยอ่ะ
ไป นั่งตรงนู้นกัน
ถ้าอาทิตย์หน้าปีใหม่กับมิ้วมาก็โดนตก
ดีจังเลยสิ น่าจะใช่แหละ
แล้วโถคิดไงไปชอบมาลีเนี่ย
นิสัยก็ไม่ดีเนาะ
ใช่ พอได้แล้วนั่นก็ไปไหว้พระกันเถอะ
ปะ
เดินออกมาจากเธอเท่าไร จะเดินไปไกลแค่ไหน ก็เดินกลับไปทุกที เธอคือคนที่ทำร้ายกัน แต่เธอก็คือคนนั้นที่ทำให้ฉันนั้นรู้สึกดี ทำดีแทบตายให้เธอมารักกัน ทุ่มเทไปแต่เธอไม่รับมัน เหมือนเธอได้ยินแต่เธอไม่รับฟัง เป็นตัวสำรองที่ไม่เคยสำคัญ เพียงแค่คนโง่ที่โดนเธอหลอก ที่จริงแค่ยอมโง่เพราะรักเธอ สถานะที่ไม่ชัดเจน นั่นแหละชัดเจนที่สุดแล้ว แค่ทำเหมือนรักกันแต่ไม่ให้ความสำคัญ เธอก็แค่ชอบที่มีฉันก็แค่นั้น